มาดูคนของคุณนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยที่ดูคลิปพี่เมย์ตอนนี้คิดอะไรอยู่ในใจนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณคิดอะไรอยู่ มาดูกันเลยค่ะไพ่ทารอตค่ะใครคนนั้นของ FC พี่เมย์ตอนนี้เขาคิดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ FC พี่เมย์อยู่คะ มาดูกันค่ะเขาคิดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะคิดถึงความเป็นธรรมชาติของคุณคิดถึงความร่าเริงของคุณนะคะคิดถึงการที่คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติชอบอยู่กับธรรมชาติแล้วมันทำให้คุณดูร่าเริงสดใสนั่นคือสิ่งที่เขาคิดถึงนะคะเวลาเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงความร่าเริงสดใสของคุณแล้วมันทำให้เขามีความสุขนั่นเองนะคะมาดูอีกนะคะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยนะคะทุกคนนะคะไพ่ขึ้นมา7ถ้วยเขามองว่าจริงๆแล้วคุณคือคนในฝันของเขาเลยนะคะสิ่งที่เขาคิดนะคะไพ่7ถ้วยความหมายก็คืออาจจะฝันถึงคุณด้วยก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะฝันถึงคุณบ่อยๆแล้วคุณคือนางในฝันของเขานะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็กลัวว่าเขาจะเป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกในความสัมพันธ์นี้นะคะมันมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เขาคิดด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณอยู่แล้วคิดเกี่ยวกับคุณนะคะเรื่องราวเหล่านี้แล้วมีอะไรอีกมาดูกันนะคะคิดถึงคุณแล้วคิดถึงการมีครอบครัวการมีทายาทนะคะอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีทายาทกับคุณนั่นเองเขามองว่าคุณคือคนที่เขาจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ FC พี่เมย์ตอนนี้นะคะคนที่คุณนึกถึงอยู่ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชายไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่คนคนนั้นของคุณตอนนี้บอกเลยว่าคิดถึงคุณมากมายเลยทีเดียวพี่เมย์ลืมอ่านไปนะคะว่าอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ ราชินี เดี๋ยว เป็นไพ่เจ้าหญิงถือถ้วยนะคะที่พี่เมย์อ่านไปก็เป็นธาตุน้ำอีกเหมือนกันนะคะกรกฎมีนพิจิกและเมษสิงห์ธนูนะคะสิ่งที่เขาคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ความคิดของเขานะคะพี่เมย์จะจบไว้ที่ไพ่ใบนี้เพราะความหมายดีมากๆเลยอยากจะใช้ชีวิตครอบ <laughs> อยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดและคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ